ความคมเสื้อบูหานแล้วเวลาที่กับแกหรือบางพื้นที่อาจจะเอินมากับโกทรงเสียงหองในเหตุนั้นถือว่ากำลังโบกหลางเหตุสิ่งทุกๆคนอาจจะเคยได้ยินความเสื่อแบบนี้มาแล้วและมือนี้ทางซองเล่าเรื่องรหลของพวกเขาจะมาเ้าถึงหลางเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นเมื่อกับแกนั้นทรงเสียงหองออกมาแต่ละครั้งซึ่งแต่ละครั้งนั้น ะมีความไม่แบบใดเข้ามาเบิงพร้อมๆกันเลยถ้ากับเกนัน้นหองห้าเทื่อติดต่อกันภายในเหอนจะได้หับคนเดือนฮอนมีเรื่องราวข่าวบดีและจะผิดเที่ยงกันถ้ากับเกนัน้นหอง,ห,องหกเทือ่อติดต่อกันจะเหตุให้เสียสัพเข้าข้อเงินคำหรือมีการเจ็บเป็น ถ้ากับเกนั้นห้องเจ็ดเถื่อติดต่อกันจะเหตุให้มีโซคและจะได้หับข่าวดีไวๆนี้ถ้ากับเกนั้นห้องแปดเถื่อติดต่อกันจะมีโซคยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปถ้ากับเกนั้นห้องเก้าเถื่อขึ้นไปติดต่อกันยิ่งเป็นการดียิ่งจะมีโซคยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้ากับเกตัวนั้น้องต่ำกลัวห้าเถื่อ นั้นแสดงว่าจะมีข่าวหายที่บดีควรกำจัดกับเกตัวนั้นซะถ้ากับเกตัวนั้นห้องเกินกว่าเจ็ดเถือขึ้นไปแมมจะมีโซกลาบและถ้ากับเกนั้นห้องห้าลีหกเถือและมีเสี้ยงแก็บแก็บหลงไทยค,อยคอยยท่อยๆไล่เถือซึ่งนั้นไม่ความว่าเป็นอัปปมุงคลและทางที่ดีที่สุดนั้น จงค่ากับแกตัวนันซา ح. และนั้นก็คือโามเสื้อที่มีมาตั้งแต่บูหานเกี่ยวกับหลางบกเหตุที่มาจากเสี่ยงกับแกที่ห้องอยู่ในเฮือนขอบใจที่ฟังคลิปของพวกเราจนจบอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะบบได้พาดวิดีโอถัดไปของพวกเรา